สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องกองทุนการเงินระหว่างประเทศ สมาชิก นางสาวจริญญาพรพิมพู เลขที่ เจ็ด นางสาวณัฐนิชาเหตุภูวนนท์เลขที่ สิบสาม นางสาวสัชกรเมฆสุวรรณเลขที่ สามสิบสี่ นางสาวสุชาดาลุลวงศ์เลขที่ สามสิบหก และนางสาวดารนาถคินวุฒิศิริกูล เลขที่ สี่สิบเจ็ด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับหก ค่ะ
นะคะสำหรับความเป็นมาของกองทุนการเงินระหว่างประเทศ International Monetary Fund นะคะ หรือ ไอ เอ็ม เอฟ ก็คือเป็นการจัดตั้งของกลุ่มรัฐบาลของกลุ่มประเทศพันธมิตรหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ สอง โดยถือกำเนิดขึ้นจากการประชุม Bretton Woods Conference นะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ ดูแลเสถียรภาพทางการเงินของระหว่างประเทศ เพื่ออำนวยความสะดวกต่อการขยายตัวของการค้าของโลก แล้วก็เป็นพื้นฐานของการขยายตัวทางเศรษฐกิจและการลงทุนในประเทศต่างๆ ในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ แล้วก็มีงานใหญ่อยู่ที่กรุงวอชิงตันดีซีและมีฐานะเป็นทบวงชำนาญพิเศษของสหประชาชาติค่ะสำหรับวัตถุประสงค์และบทบาทนะคะ หนึ่ง สนับสนุนความร่วมมือทางการเงินระหว่างประเทศ ผ่านสถาบันการเงินถาวร สอง สนับสนุนให้การค้าระหว่างประเทศขยายตัวอย่างสมดุล สาม เสริมสร้างเสถียรภาพในอัตราแลกเปลี่ยนเงิน สี่ ดูแลประเทศสมาชิก ให้มีระบบการเงินระหว่างประเทศที่มีระเบียบ ห้า ให้ความสนับสนุนด้านการเงินแก่ประเทศสมาชิก และ หก ลดความไม่สมดุลในดุลการชำระเงินระหว่างประเทศของประเทศสมาชิกค่ะ
ต่อไปเป็นหัวข้อที่ สาม นะคะ ก็คือแหล่งเงินทุนค่ะ เงินทุนนะคะ หรือที่ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ เรียกว่าทรัพยากรค่ะ ได้มาจากการชำระเงินค่าโควต้าของประเทศในสมาชิกเป็นสำคัญนะคะ นอกจากนี้นะคะยังได้จากการกู้ยืมเงินจากรัฐบาลของกลุ่มประเทศอุตสาหกรรม สิบเอ็ด ประเทศนะคะ หรือที่เราเรียกว่า จี เท็น นะคะ ภายใต้ข้อตกลงเงินกู้ระหว่างกันนะคะ ที่เรียกว่า จี เอ บี และ เอ็น เอ บี ค่ะ ซึ่งเป็นการกู้ยืมเงินจากกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมนะคะ จี เท็น และครอบคลุมถึงประเทศที่เกิดใหม่ค่ะ ต่อไปเป็นหัวข้อที่ สี่ นะคะ ก็คือหน่วยวัดเทียบเท่าสกุลเงินค่ะ หรือที่เราเรียกว่า เอส ดี อาร์ นะคะ คือสิทธิพิเศษถอนเงินเป็นสินทรัพย์สำรองระหว่างประเทศนะคะ ที่สร้างขึ้นโดย ไอ เอ็ม เอฟ ค่ะ เมื่อในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เพื่อเพิ่มปริมาณสินทรัพย์สำรองระหว่างประเทศที่มีอยู่ โดยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้กำหนดให้สิทธิพิเศษถอนเงิน มีมูลค่าเทียบเท่ากับกลุ่มเงินตราสกุลหลัก ห้า สกุลนะคะ คือ ดอลลาร์สหรัฐ ยู ยูโรเยอรมนี เยนญี่ปุ่น ยูโรฝรั่งเศส และปอนด์สเตอร์ลิงค่ะ
สมาชิกภาพนะคะ ประเทศที่จะสามารถสมัครสมาชิกภาพได้เนี่ยจะต้องเป็นสมาชิกขององค์กรสหประชาชาติอยู่ก่อนแล้วค่ะ โดยปัจจุบันกองทุนการเงินมีสมาชิกทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ประเทศค่ะ หุ้นหรือจำนวนโควตาของประเทศสมาชิกกำหนดจากเศรษฐกิจ เงินสำรอง ฐานะ และความผันผวนทางดุลบัญชีเดินสะพัดของประเทศนั้นๆค่ะ ตามปกติกองทุนการเงินจะมีการทบทวนโควตาทุก สามถึงห้า ปี เพื่อปรับปรุงโควตาของแต่ละประเทศให้เหมาะสมกับฐานะและการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจค่ะ รวมถึงเพื่อเพิ่มทุนดำเนินการของกองทุนการเงินให้เพียงพอกับความจำเป็นค่ะ ตั้งแต่เริ่มดำเนินการมามีการทบทวนทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้ง และมีการเพิ่มโควตาทั้งหมด แปด ครั้งค่ะ โดยการเพิ่มโควตาครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ จำนวนโควตาของแต่ละประเทศนะคะ จะมีความสัมพันธ์โดยตรงกับสิทธิของสมาชิกนั้น กล่าวก็คือกองทุนการเงินใช้โควตาเป็นหลักในการนับคะแนนเสียงค่ะ วงเงินการขอใช้เงินกู้ และจำนวน เอส ดี อาร์ ที่จะได้รับจัดสรรสำหรับสมาชิกของประเทศนั้นๆ ประเทศที่ถือครองโควตามากที่สุดได้แก่สหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งมีโควตาร้อยละ สิบเจ็ดจุดหกแปด ของโควตาทั้งหมด รองลงมาได้แก่ ญี่ปุ่น เยอรมนี ฝรั่งเศส และสหราชอาณาจักรค่ะ โดยสมาคะแนนเสียงนะคะ สมาชิกแต่ละประเทศจะได้รับคะแนนเสียงเบื้องต้นเท่ากันจำนวน สองร้อยห้าสิบ คะแนนเสียง บวกด้วยคะแนนเสียงตามสัดส่วนโควตาของแต่ละประเทศนั้นๆ ในอัตรา หนึ่ง คะแนนเสียงต่อ หนึ่งแสน เอส ดี อาร์ ค่ะ
หก ประวัติความสัมพันธ์กับไทย ประเทศไทยสมัครเข้าเป็นสมาชิก ไอ เอ็ม เอฟ เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองสี่เก้าสอง เป็นสมาชิกลำดับที่ สี่สิบสี่ โดยมีโควตาปัจจุบันเท่ากับ หนึ่งพันแปดสิบเอ็ดจุดเก้า ล้าน เอส ดี อาร์ คะแนนเสียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบเก้า คะแนน หรือเทียบเท่ากับร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ของคะแนนเสียงทั้งสิ้น นับตั้งแต่เป็นสมาชิก ไอ เอ็ม เอฟ ประเทศไทยเคยได้รับความช่วยเหลือทางการเงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ ตามโครงการเงินกู้สแตนด์บายรวม ห้า ครั้งด้วยกัน ในวงเงินรวมทั้งสิ้น สี่พันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน เอส ดี อาร์ โดยเข้าโครงการสแตนด์บายครั้งแรกเมื่อปี สองห้าสองหนึ่ง จำนวนเงิน สี่สิบห้าจุดสองห้า ล้าน เอส ดี อาร์ ต่อมาในช่วงที่ไทยประสบปัญหาภาวะเศรษฐกิจตกต่ำหลังวิกฤตน้ำมันครั้งที่สอง ระหว่าง พ.ศ. สองห้าสี่สอง ถึง สองห้าสองเก้า ประเทศไทยได้เข้าโครงการสแตนด์บาย สาม ครั้ง รับเงินจำนวนทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก ล้าน เอส ดี อาร์ และล่าสุดเมื่อเดือนสิงหา สองห้าสี่ศูนย์ ไทยได้รับความช่วยเหลือจาก ไอ เอ็ม เอฟ เพื่อแก้ไขวิกฤตการณ์ทางการเงินเป็นวงเงินทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อย ล้าน เอส ดี อาร์
ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ ได้ให้ความช่วยเหลือทั้งทางด้านการเงินและวิชาการนะคะ ทางด้านการเงิน ไอ เอ็ม เอฟ ได้เตรียมทรัพยากรไว้ให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศสมาชิกภายใต้โครงการเงินกู้ หลายชนิดตามลักษณะปัญหาดุลการชำระเงินแต่ละกรณี ทางด้านวิชาการนะคะ ไอ เอ็ม เอฟ ได้มีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือกับประเทศสมาชิก เพื่อทบทวนสถานการณ์และนโยบายเศรษฐกิจการเงินของสมาชิกเป็นประจำทุกปีค่ะ ประโยชน์จากการได้รับความช่วยเหลือจาก ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ หนึ่ง ด้านวิชาการคือการได้รับคำแนะนำด้านการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจมหภาค สอง ประโยชน์ทางอ้อม คือสร้างความเชื่อมั่นให้กับตลาด สาม การเข้าโครงการ สแตนบายครั้งล่าสุดของไทยค่ะ ความช่วยเหลือที่ไทยได้รับจาก ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติให้รัฐบาลว่าการกระทรวงการคลังและผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ร่วมลงนามในหนังสือแสดงเจตจำนงขอกู้เงิน และคณะกรรมการบริหาร ไอ เอ็ม เอฟ ได้อนุมัติวงเงินให้กู้แก่ประเทศไทยรวม สองจุดเก้า พันล้าน เอส ดี อาร์ ค่ะ
แปด เงื่อนไขของโครงการเงินกู้สแตนบาย สแตนบายเป็นโครงการเงินกู้ระยะสั้น หนึ่งถึงสาม ปี เพื่อแก้ไขปัญหาดุลการชำระเงิน โดยมีระยะเวลาชำระคืน สามจุดสองห้า ถึง ห้า ปี โดยทั่วไป เงื่อนไขของโครงการหมายถึงการปฏิบัติตาม Performance Criteria ซึ่งปกติคือตัวแปรทางเศรษฐกิจมหภาคต่างๆ ที่สำคัญทั้งด้านการเงิน การคลัง และภาคต่างประเทศ ตามความเหมาะสมของสถานการณ์ทางเศรษฐกิจแต่ละไตรมาส โดย ไอ เอ็ม เอฟ จะส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาทบทวนภาวะเศรษฐกิจทุก สาม เดือน เพื่อให้มั่นใจว่าการจัดทำแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจและการดำเนินมาตรการต่างๆ จะสอดคล้องกับความเป็นจริงที่สุด
สำหรับการนำเสนอในวันนี้ขอขอบคุณค่ะ